มูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่านะครับทางคุณเอ็ดวิน เจ วิค เลขาธิการมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า ก็บอกว่าทางมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าเนี่ยเข้าช่วยเหลือเสือ สิบห้า ตัว มีทั้งเสือโคร่งเสือดาวนะครับในสวนสัตว์มุกดาหาร
อืม
สภาพร่างกายเนี่ยซูบผอมนะฮะแล้วก็ป่วยหลังจากพิษโควิด สิบเก้า ทำให้สวนสัตว์ต้องปิดกิจการแล้วก็ดูแลต่อไม่ไหวนะครับหนึ่งในจำนวนเสือโคร่งที่ช่วยออกมาเนี่ยเป็นเสือโคร่งชื่อซาลามัสอายุ ยี่สิบ ปี มีสภาพผอมโซนะฮะแล้วก็มีปัญหาที่เกี่ยวกับผิวหนังที่อาจจะไม่ได้รับวิตามินจากแสงแดดเพียงพอนะครับขณะที่อยู่ที่สวนสัตว์เดิม โดยเสือตัวนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าร่างกายผอมไม่แข็งแรง เสือที่ช่วยเหลือมาชุดนี้มีทั้งหมด สิบห้า ตัว มีเสือโคร่ง สิบสอง ตัว เสือดาว สาม ตัวนะครับพบเสือโคร่งมีปัญหาสุขภาพ สอง ตัว ร่างกายซูบผอม มีแผลที่ผิวหนังไม่สามารถเดินเองได้แล้วนะฮะต้องให้สัตวแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็เสือโคร่งอีก สาม ตัว มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจ ร่างกายอ่อนแอเพราะขาดอาหาร